เอางี้ไปมึงมันไอ้มันกระถาไอ้มันก็บอก
มันกระถา
พูดคาถาให้มันไหว้สะพานหน่อยเดี๋ยวผมไปเก็บรถก่อน
ในถ้ำมีผีมีหวีมีหมีมีฝีมีหีบ
ในถ้ำมีฝีมี อะไร
พี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวจะแกล้งไอ้โจ๊กหน่อยคือแผนก็คือว่าเดี๋ยวพี่อาจจะแกล้งให้เราจัดการพี่ซะเป็นศพแล้วก็เดี๋ยวจะให้คนของพี่เนี่ยตามให้โจ๊กมารับดูว่าแบบเหมือนพี่มาเอาเรื่องแทนโจ๊กประมาณเนี้ย
พอกูแทงมึงเสร็จปุ๊บที่ตู้แล้วอยู่ๆพี่เนแกนเนี่ยเขาก็จะมาแทงกูที่อะไรวะข้างๆสอนอ
นี่อันลองประทานกูเลยนะเว้ยมึงอุ้มไป
เอ้านี่กูไม่ได้จะทำเขาเขาทำกู
ใช่เขาทำ
ยอมไม่ได้
เขาพลาด
แสนสวย Channel
เอางี้ไปมึงมันไอ้มันกระถาไอ้มันก็บอก
มันกระถา
พูดคาถาให้มันไหว้สะพานหน่อยเดี๋ยวผมไปเก็บรถก่อน
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลใหญ่ย้อย
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งคืออะไรวะ
ในถ้ำมีผีมีหวีมีหมีมีฝีมีหีบ
ในถ้ำมีฝีมี อะไร
มาละมาละไม่ต้องบอกว่าตัวข้าพเจ้าแล้วก็พูดชื่อเรียงตามนับจากขวาไปซ้าย
ข้าพเจ้าจอห์นสันแม็กครับ
ข้าพเจ้ามาเวิร์มวอง
ข้าพเจ้าทีจีมาคัครับ
บัดนี้ข้าพร้อมที่จะเข้าแบดกายแล้ว
บัดนี้ข้าพร้อมที่จะเข้าแบดกายแล้ว
ข้าสัญญาว่า
ข้าสัญญาว่า
เฮ้ยพูดพร้อมกันดิเฮ้ย
พูดพร้อมกัน
กินเลือดสาบานกันด้วยกินเลือดสาบานไอ้ที่
สัญญาว่า
เรียบร้อย โวยไปหนึ่ง
The next day.
โหลพี่มีพี่ที่รู้จักกับผมเล่นด้วยกันมาตั้งนานใช่ปะแล้วเขาอยู่ขับน็อตเขาบอกว่าให้ผมอะไปแกล้งไอ้โจ๊กแผนซ้อนแผนพี่ว่าเราระวังตัวดีปะเขาให้ผมไปซ้อนแผนไอ้โจ๊กอีกทีอะแต่ผมกลัวผมโดนอีกทีว่ะเหมือน feel แบบเหมือนจะให้โจ๊กเอาเรื่องผมแล้วให้ผมไปตึงใส่โจ๊กอะไรเงี้ยแต่ผมกลัวผมโดนล่อดิก็เขาบอกว่าให้ผมแบบเหมือนแบบแกล้งตึงอะ
ว่าพี่
แต่ผมกลัว ผมโดนอีกรอบไง พี่มาเอาผมดิเขาให้ผมไปหาเขาที่อยู่ขับน็อตเนี่ย
พี่ขายไวเบกับกูเหรอ
กูไม่ได้ขายไวเบ
ขนาด9793 6ไอ้โจ๊กมันแกล้ง
ไอ้
แน่เลยอ่ะ
ไม่ได้ขายของ โอ้ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ขายของ
นั่นเนี่ยโทรมาอย่างเดียวเลย
ครับไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขายของครับพี่
พี่โพสบอกคนในทวิตนี่บอกว่าไม่ได้ขายเหมาฟูนครับเต็มเลย
โอ้ปวดหัวว่ะไอ้โจ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทิมสวัสดีมิเกล
ครับ
สวัสดี
แม่งมันแกล้งผมเนี่ยผมเอาโทรศัพท์ใส่รถเนี่ยพี่ว่าไงครับ
เดี๋ยวจะแกล้งไอ้โจ๊กหน่อย
เอาไงพี่ว่าไงมั่ง
เราเป็นคนไปแทงไอ้โจ๊กใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แกล้งมันกลับคือแผนก็คือว่าเดี๋ยวพี่อาจจะแกล้งให้เราจัดการพี่ซะเป็นศพแล้วก็เดี๋ยวจะให้คนของพี่เนี่ยตามให้โจ๊กมารับดูว่าแบบเหมือนพี่มาเอาเรื่องแทนโจ๊กประมาณเนี้ยแต่แค่แกล้งเฉยๆนะ
อันนี้แทงอะไรไหมพี่หรือว่ารออะไรพี่
เอาเลยก็ได้
โอเคครับพี่ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวส่งโลมาให้พี่นะ
อ๋อให้ผมเอาไปโอเคพี่
ใช่ใช่
ไปเกียว เกียวโทรตามพวกเราหน่อยโทรตามพี่ซันหน่อยโทรตามพี่ซันโทรตามพี่ซัน
โทรบอกให้ไปไหน
บอกให้ไปเลเบลแฟมยุคแรก
ใช่หรอมาเลเบลฟาร์มดูได้หน่อย
ส่งโลมาได้ไหมปลาลืม
ส่งโลมาได้ไหมปลาลืม
ส่งโลมาได้ไหมเขาลืม
เออ
15 minutes later.
ไอ้มิเกลเป็นคนอย่างนี้
เอ้า
เฮ้ยควักอาวุธควักอาวุธ
คุณเขาคว้าดูแล้ว
ไม่ใช่กว่ากูอีก
เฮ้ยกันเก่งมันเริ่มทำเลยนี่
ขอศพคืนได้ไหมคืนได้ไหม
รอเจ้าตัวอยู่ครับ
รอใคร
ใครทำผมอ่ะ
ทีมเป็นแทงโจ๊กใช่ไหมทีม
ผมแทงใช่ครับผมแทงกันเสมอกัน1-1อย่าเพิ่งเข้ามาครับเข้ามาอีกก้าวหนึ่งผมไปแล้วนะผมไปแล้วนะ
ไปไหนมึงจะไปไหนมึงทำมึงแทงพี่นีแกนทำไมอ่ะ
ไม่พี่เนแกนมาแทงกู
เอาไปเลยเอาไป
เอามาแทงกูเดี๋ยวเขาพลาด
อย่าข้ามมานะ
เอ้ย
ใครกระดิก
หมอมาตำรวจมานะมึง
แล้วมึงกระดิกขามาอีกก้าวหนึ่งกูไปแล้วนะ
มึงจะไปไหนกูจะตามเราไปแทงมึงในน้ำอ่ะ
มึงจะหนีลงน้ำเหรอ
มิเกลถืออาวุธไหลโจ๊กเหรอ
เอาก็โจ๊กจะถืออาวุธเลยอ่ะ
มิเกลถืออาวุธก่อนนะ
ก็เจ็บตัวดิ
มิเกลถืออาวุธก่อนนะ
ป้องแต่มิเกลยังไม่ได้ทำ
เกลไม่น่ารักเลยนะ
ขอแลกตัวคุณนีแกนได้ไหม
ได้ครับไม่ได้ครับเพราะลุงไม่ได้ทำผมครับ
มึงเล่ามาก่อนมึงเล่ามาก่อน
พี่แทนได้ไหม
คือตอนแรกอ่ะกูแทงมึงใช่ไหมแล้วก็เท่ากับว่าเราแทงกันเสมอกัน1-1ลองไหมโจ๊ก
เบอร์เฮียอะไรกูต่อครึ่งลูกไอ้สัตว์กูจะน่ามึงตลอด
ใช่น้ำสี่
อะไรวะเนี่ย
พอกูแทงมึงเสร็จปุ๊บที่ตู้อ่ะแล้วอยู่ๆพี่เนแกนเนี่ยเขาก็จะมาแทงกูที่อะไรวะข้างๆสอนอ
นี่อ่ะรองประธานกูเลยนะเว้ยมึงอุ้มไป
เอ้านี่กูไม่ได้จะทำเขาเขาทำกู
ใช่เขาทำ
พี่ยอมไม่ได้
เขาพลาด
ลุงกำลังจะไม่มีปัญหาอีกต่อไปแล้วลุงกำลังจะไปสถานที่ที่ดีที่สุดในประเทศของเรา
ไม่ได้ทำไม
เป็นสถานที่ที่คอมแรงและราคาไม่แพงด้วย
ที่ไหนนะลุง
อย่าบอกนะว่าหลานก็จะไปที่เดียวกับลุงเหมือนกัน
ใช่นะหนูก็จะไปที่เดียวกับลุง
อ่ะลองว่ามาสิ
I have CPU นะลุงใช่ไหม
ร้านนี้เจ้าของใจดีนิสัยน่ารักถูกต้องไหมเราจะไปร้านเดียวกันเลยสมแล้วที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันไอ้หลาน
น้ำดู
ได้เลยไอ้หลาน
จะได้น้ำ
เขาพลาด
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เกลขึ้นรถเกลขึ้นรถ เอาไอ้โจ๊กไป
ทีม
เกลลงน้ำไปเกลลงน้ำไปเกลลงน้ำไป
5 minutes later.
หนูคิดถึงป๊าป๊าจังเลย
อะไรป๊าป๊าไหน
คิดถึงป๊าป๊าเจียนะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะก็หนูคิดถึงป๊าป๊าจริงๆแล้วพี่ทิมไปไหนอ่ะ
กลับแลนด์
แล้วตกลงเขาเอาไงอ่ะ
เขาอ่ะจะเอาอาวุธมิเกลหายไม้ผู
ก็เอาดิเอาเลยเอาหายได้ก็เอาเลย
เขาบอกว่าไม่เอาแล้วสงสารแมลงสาบไทยอะไรอย่างเงี้ย
สงสารเหรอสงสารดูเดดีกว่า ไปดีเหอะไอ้ด่า
เขาแทงเพื่อนเราคืออะไรเนี่ย
เหมือนเขาไม่ได้คุยกันเองมั้ง
5 minutes later.
ประเด็นน่ะคือมีอยู่คนนึงอ่ะไม่โอเคกับการรับงาน
เบียร์เปล่าเลย
ไอ้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคือกูไม่รู้เรื่องมึงมาพูดอย่างนี้แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
พูดยังไงวะพี่ซันพูดดิ
อ๋อคือเมื่อก่อนไอ้ดิกกี้มันมีแผลกับน้องครับมันเลยไม่อยากเข้าไปยุ่งกับน้องเท่าไหร่
ช่วงก็คือแบบเอาจริงอะครับ
ใช่ถ้าเล่นก็คืออยากเล่นจริงเลย
อ๋อไม่ก็เดี๋ยวมันไอ้นี่ไงเราก็มันก็ต้องอยู่ที่ทีมว่าจะคุยให้จบตอนไหน
เขาบอกผมว่าถ้าเราเล่นเขาก็ไม่โอเคอย่างงี้ครับไม่ใช่แค่เขาคนเดียว
ก็คือจะเอาจริงเลย
ใช่ครับ
โอ้มึงก็ต้องบอกนีแกนอะว่าแบบมึงคือทุกอย่างมันก็ต้องจบด้วยการพูดตรงๆว่าแบบเฮ้ยไม่โอเคนะกูจะหวดผมจะเอาจริงเลย
แต่มันเริ่มเรื่องมันเริ่มจากเล่นนะครับนะ
เริ่มจากเล่นแต่ว่ามันก็ต้องดูต่อไงเพราะว่าเห็นไอ้โจ๊กตามกลับมาแทงคืนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละก็เรื่องมันจะเกิดจากอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีการเอาคืนมันก็ต้องวนลูปไปอ่ะ
ใช่ครับนะเพราะว่าเขามาแทงเพื่อนผมที่อยู่แลนด์ใน3คนเนี่ย
คือแล้วแต่พวกเองอ่ะพวกเองก็คุยกันได้อ่ะก็โทรไปบอกนีแกนก็ได้เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็คงร่วมมือกันไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามันมีคนไม่โอเคแล้วมันแบบมันเกิดความแค้นจริงๆคือมันก็ต้องไม่ใช่เรื่องที่จะสั่งสอนแล้วมันก็คือก็ต้องเป็นเรื่องจริงๆขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะมีกฎบางอย่างที่อัปเดตเกี่ยวกับ MC คือถ้าเกิดว่าสมมุติอะ MC อะอาวุธเขาเบากว่าถูกต้องไหมแล้วพอ MC อาวุธเขาเบากว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องคุยกับสภา MC เขาด้วยว่าถ้าเกิดว่าสมมติในกรณีที่แก๊งสูตรล้ำเส้นเข้าไปในเรื่องของ MC ถึงแม้ว่าอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ที่ความมันของพวกเองด้วยว่าพวกเองอาจจะถูกลุม
อ๋อ
ใช่อันนี้คือการพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันขยายคอนเทนต์ให้เพราะ MC เขาอาวุธเบามากจริง
ก็เหมือนขับอื่นร่วมด้วยได้ใช่ไหมครับ
ถูก
เห็นมีขวานอยู่3โคตรบาน
ใช่ขวาน
เมื่อกี้ตายเพราะขวานนั่นแหละ
กูขับรถไปไก่ชายกูได้ยินแม่งติดพิษ2คนแล้วเดี๋ยวแม่งก็ตายกูขึ้นรถเลย
อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของ MC ที่จะให้เขาแต่เพราะถ้าเกิดว่ามึงจะเอาใช่ไหมมึงก็ต้องชนกับสภา MC ด้วย
ไอ้นี่มันเริ่มหรือยังกฎที่นาว่าเนี่ย
ยัง
สามารถเดินได้
กูกำลังจะประชุมแต่ในเมื่อเป็นแก๊งหลานกูก็เดี๋ยวกูเริ่มเลยแล้วกันเดี๋ยวกูไปประชุมกัน
โอเคครับงั้นวันนี้พักละ
ใจเย็นครับนะ
ไม่งั้นเราก็ต้องบอกนีแกเลยว่าเราไม่เล่นดีกว่าไปเฉลยเลยก็ได้
ไอ้ทีมมึงคุยกับนีแกนเลยนีแกนอยู่นี่
ครับครับครับ
ก็เอาเงิน100,000นั้นน่ะแล้วก็จบไปซะ
เราแค่ค่าเสียเวลาพอ
คือมันเป็นของนีแกนคนเดียวอ่ะ
มันไม่ใช่
50,000ไหมมันไม่ได้รับผิดชอบ
แต่เขาเป็นคนคิดแล้วเขาเป็นหัว
เราเอาแค่ค่าเสียเวลาพอแล้วทีม
แล้วเพื่อนเราก็โดนอะไงเราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว
พี่ดิ๊กส่งมาว่าจะไม่ตอบตกลง
ไม่ว่า
โอเค
เงินนั้นมันมาจากไหนก็เถอะ
เฮ้ยมีรถมาเยอะข้างหน้าเห็นไหม
ดิ๊กไม่ตกลงเราก็ไม่เล่นแค่นั้นจบไปคุย
เฮ้ยรถมา
งั้นก็ไปเอาตังค์มาเลยแล้วก็
ถ้างั้นก็บอกนีแกนเลย
นีแกนครับเชิญนะครับ
ครับผม ครับ
นี่แกนผมว่าเฉลยเลยก็ได้ครับไม่น่าเล่นต่อหรือว่านี่แกนจะเล่นต่อผมไม่เล่นต่อดีกว่า
เพื่อนคนนี้เขาแบบ
ใช่
รู้สึกไม่ดีมาแล้วกับตอนที่เขาโดน
โอเคครับ
ฝากนีแกนเฉลยก็ได้ครับหรือว่าจะเรียกมาคุยก็ได้จะได้เคลียร์ทั้งสองฝ่ายใช่ครับจะได้เข้าใจกัน
โอเค
ขอโทษขอโทษกันไป
เฮ้ยเขายิงแล้วอ่ะ
เขายิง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 
อันนึงอันนึงเฮ้ยนิ่ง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 
เปิดก่อนได้ปุ๊บ
พี่กิ้ง
แม่ง ไม่ยอมเลยดิ
ไอ้เจ้าหูดับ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 
โง่
5 minutes later.
นี่ไงเธอแล้วก็มาเดินดูว่ามันตายอยู่ตรงส่วนไหนเป็นไงเหมือนกับโอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงตายกลางถนน
เหมือน น้ำลดแล้วปลามันก็ตายกันเต็มเลย
นี่ไงเธอดูดิโอ้โหหน้าจูบดิน
ทำไมมันแซดขนาดนี้วะหลานฉันเธอดู
ตะบูนะจุหมอ
ครับเอ้ยใส่บินไปแล้วไม่เกี่ยวใส่บินไปแล้วนะแป๊บนึงพี่ไปช่วยพอก่อน
เชฟเพื่อน
ใส่บินยังคะใส่บิน
ใครเหรอ
มาค้าขายแล้วครับ
ตอนแรกคืองงผมงงว่าจะเล่นอะไรกันแน่ตอนแรก
กระทืบกินนกหวีดเข้าไปอยู่แล้ว
ไม่ใช่แล้วทำไมไม่ตีมันล่ะเห็นยืนกันบนรถทำไร
ก็ตัวแรกก็คุยกันหนูไว้
เกิดเลยมันไม่คุยเองก็ท่าไหมล่ะ
แล้วหนูต้องดีแล้ว แต่เพื่อนเราตายไปหมดแล้วไงลุง
ไอเกลบอกว่ามึงพูดทำไมไอเปรมมึงตายไปเหอะลุงเปรมบอกว่ามึงแม่งโคตรกระจอกเลยว่ะ
อ้าวก้าวดิเดี๋ยวหนูเอาจริงไหมล่ะ
เปรม
มันดี
ไอเกลถามว่าให้มันเอาจริงหรือเปล่าครับไอเปรมพูดแรงเกินไอเกลลุงเปรมบอกว่ามึงพูดไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าเปลือกกล้วยติดคอใช่ไหม
พูดไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าเปลือกกล้วยติดคอใช่ไหม
พูดแรงพูด
เดี๋ยวเผลอ